ฝอยทองมะพร้าวเอาทุกไส้นั่นแหละมะพร้าว นี่นะคะ จะหมดแล้วลูกค้ามา เรื่อยๆ
เอาใส่เห็นแล้วเนี่ย ข้าวข้าวโพด ใส่ทุเรียน ก็เอายำ เอาเนาะค่ะเนาะ ได้แค่ถือว่า
ยินดีต้อนรับสู่ช่องตามใจแม่ channel ค่ะ คลิปนี้พามากินขนมถังทองค่ะ ขายดีมากที่ตลาดนัดนาดีนะคะ มาขอสัมภาษณ์แม่ค้านิดนึงค่ะ
เห็ดเปียงจากโลจ้ะ
แป้งมื้อนี้เฮ็ด6 โลจ้ะ
เห็ด6 โลเหลือเท่านี้
จ้ะ ยายน้อยกับตาปอง
ตายน้อยกับตาปอง
จ้า
จ้านี่มีไส้ฝอยทองเขาขอเอา3 ชิ้น 3 ชิ้น 20เอาฝอย
จ้า3 ชิ้น 20เองค่ะมาเลยจ้าหน้าโรงงานบ้านหลอกกล้วย
ทอง เอาอย่างละไส้นั่นแหละ
เอาหน้าโรงงานบ้านหลอกกล้วยสำนักงานปัจจุบันบ้านนาดี
จ้า
เอาแต่ฝอยทองมันบ่จ้ะ
ฝอยทองหนึ่ง อันนี้เป็นครีมนะคะฝอยทองมะพร้าวเอาทุกไส้นั่นแหละมะพร้าว อันนี้จะ นี่นะคะ จะหมดแล้วลูกค้ามา เรื่อยๆวันนี้ทำแป้ง6 กิโล
3 อัน 20สองอัน
จะเริ่มกอง ตากล่องน้ำเด้อ <laughs> เลยเริ่มจงไหวเด้อมันหมดแล้วนะ
เอาสักอันจ้ะ
อันนี้คนทำนะคนทำอันนี้ แม่ค่ะ <laughs> เอานะ ค่ะ
เอาใส่เห็นแล้วเนี่ย ข้าวข้าวโพด
แถมกันอะไรนะจ๊ะว่าเมื่อหมดแล้ว
เอาใส่ได้ไหมเอาใส่ได้ ใส่ได้ใส่มะพร้าวเลย ข้าวเนาะ ใส่มะพร้าวละ
ไส้มะพร้าวจะใส่น้ำตาลด้วย ไส้ข้าวโพดก็จะใส่น้ำตาลลงไป
สองตัวเราเอาแล้ว จ้ะอันไหน ใส่ทุเรียน ก็เอายำ เอาเนาะค่ะเนาะ ได้แค่ถือว่า ขอบคุณค่ะ
จ้าหมดแล้วหมดแล้วไอ้ลิติ
หมดแล้วสุดท้ายเลยอันให้อันพูดรีวิวให้ผู้รีวิว
ให้ผู้รีวิวโอเค
จ้า
<laughs> จ่ายเงินอยู่เด้บ่ได้รีวิวซื่อๆนะจ้า
ใส่มะพร้าว รถเข็นเลย
โอเค หนึ่งแถมหนึ่ง <laughs> ยาเถอะแม่ค้าคือกันเข้าใจอยู่
บอกว่านี่ว่าเอา อันนี้ให้ไปกินมันค่ะมันบ่พอ
เอา ให้ควายจื้อๆ
แมน
โอ้ยขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆ
กินมันบ่พอ
ขายดีมากๆเลยนะคะ ขนมถังทอง
ได้ละค่ะ
1 ชิ้น8 บาท 3 ชิ้น20โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ฝากติดตามช่องตามใจแม่ channel ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ